เราเดี๋ยวขึ้นกันนี่ก่อน
เอากาแฟป๊อกเลยเหรอ
สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราจะเดินทางกันไป บ้านที่ไร่ป้านะครับ
อ๋อนี่ปูของพี่เชียร์ได้นั่งสองคน งั้นก็ให้พงกับพี่เจียนนะ
ใช่ตรงนี้นั่งแค่สองคนเองเหรอ
มีใช่น้องนัทกับน้องนัทกับน้อง
ทีมงานกำลังแพ็คของนะครับผม
จอจ๋าจอตรงเนี้ยนั่งแค่สองคนเอง
แอเรถึงข้างบนแล้วแจ้งด้วยนะครับ
เสียงเงียบอะไอ้เลยได้ยินแล้วเปลี่ยน
นะครับตอนนี้เริ่มเข้าสู่เส้นทางออฟโรดอย่างแท้จริงนะครับ ตอนนี้ เข้าป่าเส้นทางเดิมครับ รอบนี้เรามาโดยรถยนต์นะครับ
มีน้ำแล้ว
น้ำไม่ค่อยมีนะครับ ปรับเส้นทางใหม่นะครับ
วันนั้นที่ตรงนี้ใช่ไหม
คนละขับนะครับพี่ไพรัตน์นะครับ
ที่ล้อใหญ่ๆก้อนหินอะเนาะตรงเนี้ยเนาะเนี่ยเขามาทำให้เราไงเขามาใส่ท่อแล้ว
ทางดีขึ้นเยอะนะครับ
ติดตรงนี้แหละเนี่ย
มีน้ำด้วยเหรอ
ตรง
นี้ก็ติด เขาจะไม่ได้ดูโอเคทางให้
ขึ้นไปถึงข้างบน เลยนะตรงนั้น ทางล่องแบบ เนี่ยก็ค่อยๆอ่ะเสีย
ยาวเลยนี่ยาว
นี่เขาสามชั้นมากตรงเนี้ย
มันจะมีชั้นหนึ่ง
ใช่
ใช่
ชันไหม เกียร์หนึ่งเลย
เออตรงนี้แหละ
ไปอีกไปอีกไปอีก
ที่เลเซ ที่เลเซไอเนี้ย ตรงนี้แหละเนาะเนาะเนาะ เลเซต้องกระโดดลง
ตรงนี้เหรอ อ๋อขึ้นไม่ได้เหรอ
โอ้ยขึ้นตรงนี้ได้ก็พอละ
หมดแล้ว
รู้
จังหวะแล้ว
หมดแล้ว
เกียร์กันลืมใส่โฟย จะไม่ลืมก็ไปได้
มันไม่ได้ลืมหรอกตั้งใจจะขึ้นเกียร์ธรรมดา
อยากจะทดลองดูนะ
เพราะว่า รถไอ้คันนู้นขึ้นสบายเลย
แต่นู้นมันยังไม่
วันหลังไม่ต้องทำเหมือนคนอื่นนะ ความปลอดภัยของเด็กๆด้วยนะ
เรากำลังจะข้ามแม่น้ำนะครับตอนนี้
ดี
ปิดกระจก
บ้านหลอนแม่ดอก
เราก็ปีบ้านแม่ทำไม บ้านชีบ้านแม่ทำชี
แม่ก็แกจะได้พอ ไม่ตัว ถึงสุดทับขังจริง จะได้พอวันนี้
เป็นไงบ้างเจ๊อา
สนุกมากเลยค่ะ
กินฝุ่นกินฝุ่น
ข้างหลังอยู่ก่อน
แป้งฝุ่นเยอะมาก โอ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
นั่งรถมาชิวไม่ชิวสามารถนอนได้
พี่หนูจะบอกว่ายูอยู่กับพี่อยู่นอนใช่ไหมไม่แก่นนอนกินใช่ไหมยูอยู่มาเตะนะพี่เลยไปสอนที
นอนกิน ลองก็ พี่ พักล้างรถ
นี่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านชิไร่ป้าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ โอ้โหกว่าจะมาถึงนะครับ บรรยากาศ มากัน3 คันนะครับ สดชื่นสดชื่น มาเจอห้วยน้ำมันสดชื่นขึ้นเยอะเลย
วันนั้นทำไมเราไม่มาเล่นอาบน้ำที่นี่กันเนี่ย
ตอนนั้นน้ำมันขุ่นไง
น้ำใหญ่เลย
น้ำใหญ่ไงตอนนั้นก็นี่มันก็ไหลลงไปนู่นไง ไหลลงไปนู่นอ่ะ
ตอนนั้นเราไปอาบน้ำแบบห้วยเล็กมาก
ไม่มันก็เล็ก พอมันขึ้นน้ำมันก็ดูเล็ก
เรามาอาบน้ำกันเลยเนี่ยพาคนเนี่ยมาอาบน้ำ
ไม่ใช่ข้างล่างมันน่าจะลงแล้วมั้งแล้วตอนที่พี่ติมามันไม่ลงแล้ว
ตอนพี่มาเหรอพี่มาเพิ่งไม่มาถึงพี่เข้าแค่หมู่บ้าน
ก็นี่ก็มันก็วนเข้าไปนู่นเนี่ย
หมู่บ้านนู้นหมู่บ้านตรงทางแยกอ่ะ
อ๋อไม่ได้มานี่ บรรยากาศดีมาก โอเคฮะ
เดี๋ยวพุ่งไปทางนี้
สะพานไม้ไผ่ครับโอ้โหลำห้วย ดูลำห้วยลำห้วยห้วยน้ำ
ลึกกว่าลึก ผมยังไม่เคยรอดเลยสะพานไม่มีราวเลย
มันต้องมีราวนะ
มามั่ว
เอาพี่
มามั่ว
ได้อันนี้
ทำอะไร
เอาไว้หยอดไว้ข้างล่าง
อ๋อโอเค
เอาไว้ค้ำยัน
ครับ
เดี๋ยวน้ำถึงวะถึงวะ คนลึกโอ้โหไม่ถึงเลย
โอ้โห
น้ำลึกนะครับความลึกของน้ำนะครับ
นี่คันมาเลย
ฮะ
คันมาเลย ลึกจริง
ลึกมาก
ลึกมากลึกมาก
ๆว่าอันนี้
น้ำเขียวเลย
ไม่เป็นไรไม่ไปเลยเดี๋ยวผมลองไปดูทางนู้นก็ได้
น้ำเขียวปี่เลย
ไม่กล้าไปหรอกลึก ไอ้ที่สะพานกันแหละ เนี่ยมันไม่เขาไม่ผูกเลยอ่ะ ไม่เอาไม่เอา
คนอย่างนี้ชินเนาะ
ผมนี่ไม่กล้าผมไม่กล้าเดินสะพาน
ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินเลียบ แม่น้ำไปนะครับเราจะไปดู น้ำตกด้านหน้า คิดว่าน่าจะเป็นน้ำตกนะครับอาจจะไม่ใหญ่มาก ก็ได้ยินเป็นเสียงน้ำไหลนะครับตก จากที่สูงเล็กน้อย นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่า เป็นน้ำตกสวยไหมนะครับหรือ เป็นแค่น้ำลดหลั่นตาม ขั้นลงไป ได้ยินเสียงอยู่ด้านล่างนะครับ จะลองเข้าไปดูครับ อ๋อเป็นหาดหินด้วย สวยเลย โอ้ เป็นหาดหินเกาะแก่ง ตามเส้นทางนะครับ ก็สวยดี ถือว่าโอเคเลยบรรยากาศดีนะครับ น้ำตรงนี้ไม่ค่อยลึกน่าจะเล่นได้อยู่ อากาศเย็นมากเลยครับเย็นสบายเลย อากาศสดชื่น ติดตามติดชีวิต คนในป่านะ วันนี้เข้าป่าก็มาเก็บผักกูด ตามธรรมชาติ เยอะมากนะครับ
ออร์แกนิกนะครับ ไม่ใช่ออร์แกนิก
ออร์แกนิกออร์แกนิก
นี่ไม่ใช่แค่ออร์แกนิกเลยนี่ธรรมชาติเลย
ใส่ปุ๋ยโดยขี้วัวขี้ควายเรียบเลยครับ เนี่ยไปซื้อตามท้องตลาดแพงนะครับ กำละ60-70 บาท อันนี้เก็บกันสดๆเลย บรรยากาศดีด้วยครับริมห้วยน้ำมีน้ำตกเล็กๆให้เราดูชม